สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมพาเพื่อนมาชมกระบะมือเดียวและที่สำคัญคือเป็นโปรโมชั่นสี่คันทำโปรโมชั่นในเดือนตุลาวันที่หนึ่งตุลาปีหกแปดเพื่อนๆครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมีอยู่สามคันและอีกหนึ่งคันเป็นราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับมาดูแต่ละคัน คันนี้แปดสี่สองห้าเพื่อนแปดสี่สองห้าคันนี้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย บาทสภาพตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ อันนี้คือราคาโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับราคาโปรโมชั่นของเดือนนี้จากราคาหนึ่งเก้าเก้าเหลือแค่นี้นะเพื่อนนะ ให้ดูคร่าวๆนะเพื่อนๆครับในส่วนของ เซตนี้สี่คันผมบอกเลยว่าน่าซื้อนะครับ ใครอยากทราบรายละเอียดทักมาได้เลยผมส่งรายละเอียดให้นะครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับ เป็นบานสไลด์ข้างนะเพื่อนๆนะราคาผมบอกเลยโคตรถูกเลย นะครับนี่ตามนี้เลย บานสไลด์ข้างนะเพื่อนๆนะก็คือสไลด์ ข้างซ้ายขวานะครับนี่ รถเป็นปีสิบแปดนะเพื่อนนะรถเป็นปีสิบแปดนะครับและที่สำคัญคือ ราคานี้ไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นราคาส่งเลยคันที่สองเพื่อนๆคันนี้สองศูนย์แปดแปด สองศูนย์แปดแปดครับคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เฉพาะตัว บอดี้ก็คุ้มแล้วเพื่อนๆนะครับรถปีสิบแปดทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยนะครับ คันที่สองนะครับ นี่ครับ เพื่อนดูนะครับ ใช้แบบนี้นะครับ ภายในผมบอกเลยคือใช้ได้เลยนะครับเอาไปใช้งานต่อได้เลย ราคานี้เอาไปขน นะครับ น้ำขนอุปกรณ์ต่างๆได้หมดนะครับหรือจะเอาไปใช้ ชีวิตประจำวันยังได้เลยเพื่อนๆนี่ครับบางท่านก็ไปถอดกระบะนี้ออกนะครับไปใส่ กระบะลอยอย่างอื่นครับไปขนวัวขนควายก็มีนะอ่ะ คันนี้ครับคันที่สามครับหนึ่งสี่หกห้า หนึ่งสี่หกห้าคันนี้ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทราคาจะเป็นไปตาม ตัวเลขเลขไมล์แล้วก็ตัวสภาพรถนะเพื่อนนะก็สภาพรถเหมือนกันแหละนะครับ นี่นะครับเลขไมล์คันนี้อาจจะอ่อนหน่อยนะครับ นี่เพื่อนดู นะครับ
สงวนเฉพาะ
สภาพประมาณนี้
ให้คืนร่างเดิม
กุญแจ
เฉพาะวงเล็บหนึ่ง
นี่ครับ
ส่วน
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทโคตรถูกเพื่อนๆเอ้ยมาเอาไปใช้งานครับนี่ ส่วนแหนบลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับเสริมให้เรียบร้อยลงแหนบลงเสริมแหนบให้เรียบร้อยนะเพื่อนนะไม่ต้องห่วงเลย นะครับ คันที่สี่ครับเพื่อนๆคันที่สี่คันนี้ นะครับ หกสี่เจ็ดสาม หกสี่เจ็ดสาม นะครับ สภาพตามที่เห็นคือขายตามสภาพนะเพื่อนนะสภาพที่เราเห็นนี่แหละครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับโอ้โหราคาดีมาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทใครอยากได้ทักมาเลยนะครับ รูปพร้อมรายละเอียดมีพร้อมนะครับส่ง รายละเอียดให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ รีบเอาไปใช้งานมีแค่สี่คันสุดท้ายแล้วเพื่อน สี่คันสุดท้ายแล้วนะครับที่ทำราคาโปรโมชั่นนี้ปกติแล้วราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทบางคันก็ สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมบอกเลยเซตนี้ ใครหาอยู่ในส่วนของกระบะตอนเดียว อีซูซุประหยัดน้ำมันนะครับและที่สำคัญคือราคาเนี้ยเฉพาะเจ้าตัว หัวเก๋งเนี่ยกับตัวบอดี้เฉยๆเนี่ยเขาโครงกระสือก็คุ้มแล้วครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไม่ต้องรีรอเลยมาเยินเพื่อนทักมาได้เลยในส่วนของ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านหน้านะครับสามารถที่จะขอรายละเอียดในส่วนของ รูปภาพเพิ่มเติมและข้อมูลเพิ่มเติมได้ในส่วนนี้โอเคสี่คันจัดโปรโมชั่นให้แล้วเดือนนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
หากเพื่อนๆกำลังหารถมือสองสภาพดีพร้อมใช้งาน สักคัน แต่ไม่รู้จะปรึกษาใคร ทักมาที่นี่หนุ่มหน้ามนคนบ้านนาทางช่องทาง YouTube นะครับ